สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่หันหาเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกครับ เจอกันช่วงบ่ายครับ ผมออกมาขึ้นจากนามาแล้ว มากินเฟืองอยู่กองนี้ ผมว่าไปยืนเบิ่งปลาจักบึดครับ ไปครับ เบิ่งนำกัน มีแต้มมีโตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ บ่ได้คลิปยิงปลาเฮิงแล้วครับ ปลานิลครับพ่อแม่พี่น้อง เห็นกบอยู่หั่นตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวน้อย เดี๋ยวครับ สายวิ่งอยู่ สายวิ่งอยู่ครับ หนัก ปลานิลนี่คือหนัก คือตัวบ่ใหญ่ แต่คือมันหนักก็ปลานิลตัวนี้ โอ้ ลักเลยเด้อครับพี่น้อง อยู่แห่งต้นไม้ โดนสะไดโดนหาง เอ้า มีปลาค่อติดมานำ พ่อแม่พี่น้อง ผมว่ามันหนักแท้ ปลานิลตัวเดียวอะเนาะ โอ้ ชะนี้ สะได <laughs> ตื่นเต้นเลย ผมมาลงไปลุ่มดีกว่าครับ บ่รู้ปลาค่อคือเสียดายย้านมันหลุด นะครับ ขออนุญาตลงต้นไม้ก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันลุ่มครับ ครับ ลงมาแล้ว โอ้โห ปลดกระบอกลงไป โอ้ ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นเลย ครับพี่น้อง โอ้ ปลานิลโดนหาง ปลาค่อก็โดนกลางตัวอยู่ครับ เฮ้ย ตื่นเต้นเลย เห็นบาดเดียวได้สองตัว นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมเอากล้องเบิ่งมอๆ ก่อน นี่ครับ ผลงาน โอ้ ปลานิลถืกหางนี่หน่อยเดียวนะครับ แล้วปลาค่อนี่มันมาสะได คาดมันนี่สวย กลางตัวครับ ปลาค่อ กลางตัวทะลุ แก็บหางคือกันเนี่ยแล้ววะ ค้อนมาห่างๆ หน่อยหนึ่ง โอ้ หมานแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เลี้ยงมาผม ยิงปลาบาดเดียวได้สองตัว ผลงานลูกดอก หัวหอก 7 เซน กักน้อย 101 ครับ ผมสั่งนำกักน้อย 101 มา เอากระบอกก่อน โอ้ ผมเอากระบอกอ้อมมาแต่เหิงนะ ต้นไม้นะ ผมนั่งอยู่นะ ปล่อยกระบอก ปล่อยแซกอ้อมมาอยู่ เดี๋ยวต้องเก็บแซกก่อนครับ เดี๋ยวเอาปลาใส่กระสังก่อน ผมเอากระสังมานำอยู่ <laughs> ตื่นเต้นเลย ยิงบาดเดียวได้สองตัว ได้กับข้าว มือหนึ่งจับ มือหนึ่งเก็บปลายากครับพี่น้อง เดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนเนาะ เก็บปลาก่อนครับ ครับพี่น้อง เก็บปลาเรียบร้อย เก็บทรายมาใส่กับปืนไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ไปออกมาเข้าคอกเลยครับ เพราะว่ามัน 4 โมงแล้ว โอ้ ได้ตัดหญ้าสวนอีกเนาะ โอ้ ผมไปยิงปลาไม้อ่างก็บ่มีเวลาไปครับพี่น้อง เลี้ยงงัว มื้อนี้ยิงไม้หม้อบ้านนี้ ก็คือว่าได้กับข้าวครับ คือว่าหมาน หมานผสมฟลุก ยิงบาดเดียวได้สองตัวพอเลย ได้กับข้าวมื้อแลงเลยครับ กับปลาค่อ ปลาค่อก็ไซส์งามอยู่เด้อครับ ปลาค่อก็ได้ <coughs> ไปครับ ไปเบิ่งโตปลาบ้าน เดี๋ยวมาใส่กะละมังเบิ่ง ครับ ผลงาน ผลงานมื้อนี้กับข้าวมื้อแลงครับ งัวกินเฟือง กินหญ้าอยู่คือกันครับงัว ปลานิลนอกยาก ข้างล่างติดตะข่ายนั่นนะ กระสัง เอามาแม่ มาให้เบิ่งโตดีๆ จะดู โอ้ โอ้ ปลานิลก็โตงามอยู่ครับพี่น้อง แต่มันมีปลาค่อมานี่ติ ว่าแล้วปลานิลน้อยมันไปไสเบิด นายมีหลายโตครับปลาค่อเนี่ย เรียกว่าฟลุกครับมื้อนี้ <laughs> ยิงนัดเดียวได้สองโตเฉย เอา ผู้ใดมักคลิปหาอยู่หากินแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ผมมีหาไปเฮ็ดหยัง ไปหาหยังกินครับ เมื่อคืนนี้ออกหมายหาหนูก็บ่ได้บ่หมาน ก็เลยบ่มีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ผมยวนไทบ้านโคกก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิป คลิปนี้คืออำลาหาจากกันแค่นี้ครับ กับปลานิลตัวหนึ่งกับปลาค่อตัวหนึ่ง ผมยวนไทบ้านโคก สวัสดีครับ